เที่ยงแล้วกินอะไรเดี๋ยวโจ้
อะไรก็ได้โจ
เอางี้ไหมตามสั่งตาอ้วนหมูกรอบนี่ยังกรอบเคี้ยวทีนี่ฟันแทบแตก
ไม่อ่ะคนเยอะขี้เกียจต่อคิว
งั้นก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊แดงน้ำซุปนี่ยังหวานซดทีหมดถ้วย
ไกลรถติด น้ำมันแพงด้วย
ส้มตำร้านเจลีแซ่บมากเนี่ยเดินไปใกล้แค่นี้เองอร่อยไง
ไม่เอาอ่ะร้อนเหงื่อออก ตัวเหม็นด้วย
ชิปบอสตามงานแล้วงานก็ยังไม่เสร็จข้าวก็ยังไม่ได้กินจะเร่งอะไรนักหนาเนี่ย โหเอามาจากไหนเนี่ยเชฟแก้วจากรายการดังเลยนะว่าแต่มีอาหารไทยไหมผมแจกผมไปฝากน้องไม้หน่อย
นี่ไทยพอไหมแล้วนี่ เอาไปฝากน้องเค้ก marketing ด้วย
โหฝากน้องเค้กอะกุ้งอย่างใหญ่อะเชฟปอมมันก็มามีเครื่องดื่มไหม
น้ำอะไรอ่ะ
ก็พอจะมีไหมน้ำแอปเปิลที่มาจากสวนในนิวซีแลนด์อะไรเนี่ย เฮ้ยมีด้วยเนี่ยของหวานล่ะ เฮ้ย ของหวานก็มีหู น่ากินโคตรเลยอะ
วิลล่า Grab and Go ส่งร้อนส่งด่วนครบจบทั้งคาวหวานมีอาหารให้เลือกทั่วทุกมุมโลก
เปิดประสบการณ์กินรูปแบบใหม่ที่หาที่ไหนไม่ได้ไปกับเรา
สะดวกสบายอร่อยง่ายเหมือนเสกมา
สั่งเลยวันนี้ส่งด่วนถึงบ้านภายใน1 ชั่วโมง